ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอวันนี้ไม่มีอะไรมากเราจะพาท่านผู้ชมไปทำการทำการทำอะไรปะ เดี๋ยวคิดแป๊บอ๋อวันนี้ <laughs> ก็ผมเพิ่งตื่นนะก็อาจจะแบบเบลอๆหน่อยเนาะก็หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสดชื่นเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคืนทำงานหนักก็คือตัดต่อแล้วก็คิดคอนเทนต์หนักไปนะครับผมอยากจะสร้างคอนเทนต์อะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบดีๆนะก็ต้อง <laughs> ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าพูดอะไรติดขัดนะก็วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปทำการกินมะไฟนะซึ่งมะไฟนะก็จะเป็นผลไม้ที่ออกในหน้าร้อนนะตอนนี้มันก็จะเป็นหน้าร้อนแบบปลายๆฤดูร้อนแบบปลายๆแล้วนะใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วนะก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปกินกันใครรู้จักกันบ้างว่าผลนี่เป็น อ่าลูกอะไรมีชื่อเรียกว่าอะไรในแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะแล้วก็ใครเคยกินรสชาติมันเป็นยังไงอร่อยไหมก็คอมเมนต์กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆไปไปกันเลยดีกว่าครับผมไป ครับท่านผู้ชมไปเราเดินทางไปกัน นี่นะครับผมไม่ทันไรก็ถึงแล้วนะครับผมนี่นะครับเป็นต้นมะไฟนะนี่นี่จะให้ดูใบมันก่อนนะใบมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลมันใกล้ๆกัน นี่นี่นี่ ผลมันนะครับ อืมดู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 โหดกมากเลยนะต้นเนี้ยดกทุกปีเลยครับบ้านผมอะ มะไฟอะดู อืมได้ปุ๋ยดีได้น้ำดีนะครับเพราะว่าอ่าตรงนี้มันเป็นดินดำเนาะดินแบบดินดำดินทรายดินดีมากเลยแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากนี่ โอ้โหโอ้โหเนี่ยใครอยากจะกินนะก็เอ่อคอมเมนต์มานะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้นะโดยโดยก็เอ่อเอาค่าส่งเองแล้วกันเนาะอืม <laughs> ใครอยากจะกินนะเดี๋ยวส่งไปให้กินขอชื่อที่อยู่ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนาะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการปิดแล้วก็เอามันไปกินสักพวงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปกินด้านล่างเนาะงั้นเราไปปิดมันเลยดีกว่านะครับผมไป อืม นี่นะครับ สองพวงพอแล้วครับนี่ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลงไป โอ้ท่านผู้ชมนี่ เราปิดมันมาสองพวงนะแล้วต้นมันก็อยู่นี่แล้วก็อยู่กับบรรยากาศธรรมชาตินะครับแบบร่มรื่นมากมีเสียงนกร้องอือหาได้ยากมากเลยผู้ชมเดี๋ยวผมจะทดลองกินให้กันดูนะครับผมให้ทุกคนดูนะว่ามันกินยังไงเนาะทีแรกเราก็แค่เปียกมันออกมาแบบนี้นี่จะได้เห็นลูกมันแล้วนะ ผลข้างในมัน ผมอาจจะอ่าแกะลำบากนะเนาะความจริงมันต้องใช้สองมือ แต่ว่าผมมีมือเดียว ในการแกะอืม นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ บีบ โอ้โหเละแน่นอนนะ มือเดียวเละเออนี่อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ความจริงมันสวยนะแต่ว่าผมแกะอ่ามือเดียวนี่ โอเคเดี๋ยวจะใส่ปากให้ดู อืมแบบฉ่ำๆเลยนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ฉ่ำๆเลยกินละ อืม นี่เปียกมันทิ้ง ทิ้ง ลูกหนึ่ง กินให้ดูยั่วๆเลยมันแบบรสชาติจะออกแบบ หวานๆ อืม ได้เห็นไหมนี่เออเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละ นี่ นี่ครับสุดยอดเลย อืม อยู่กับ บรรยากาศธรรมชาติกินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้ไปทำการถ่ายให้ดูนะว่าบ้านหลังบ้านผมเนี่ยก็จะมี ต้นมะไฟนะหลังบ้านผมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นแลนด์มาร์คที่แบบดีอย่างมากในการพักผ่อนนะแล้วก็บรรยากาศดีอย่างมากเนาะมันหายากแล้วแถวแถวบ้านแบบนี้เนาะโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ นี่นะครับต้นมะไฟหลังบ้านนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากกินก็ คอมเมนต์มาเนาะอาจจะต้องส่งไปให้นะแต่ก็ขอออกค่าส่งเองนะติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ภูมิจักรินนะครับผมโอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้เนาะไปละครับอืม โอ้